สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส จากก่อนหน้านี้ที่มีการเปิดตัวรถบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่อย่าง New Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ กันไปในฝั่งยุโรปนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการเคาะราคาอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว โดยมันจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือแปลงเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ราวๆ สี่แสนสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท และมันจะถูกเปิดตัวในประเทศไทยกันด้วยในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้างหน้านี้ New Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี สอง สูบ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบสี่ บี เอช พี ที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเก้า นิวตันเมตร ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และมี redline อยู่ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งผ่านมาตรฐาน Euro ไฟว์ เป็นที่เรียบร้อย จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด ระบบส่งกำลังเครื่องยนต์แบบ Throttle by Wire ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ หก สปีดแบบ ดี ซี ที ที่สามารถเลือกได้ทั้งแบบอัตโนมัติและแบบชิฟเองที่มือ ส่งกำลังสุดท้ายด้วยโซ่ ตัวรถมาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโหมด Standard ที่จะสร้างจุดกึ่งกลางที่สมดุลของการส่งกำลังเครื่องยนต์และการเบรก รวมไปถึงการทำงานของระบบ เอช เอส ที ซี ควบคุมการเกาะถนนของตัวรถ และระบบ เอ บี เอส นะครับ โหมดสปอร์ตที่จะทำให้การส่งกำลังเครื่องยนต์นั้นดุดันมากยิ่งขึ้น และโหมด Rain ที่เหมาะสำหรับการขับขี่ในขณะที่ฝนตก ด้วยการปรับส่งกำลังการเบรก เอช เอส ที ซี นะครับ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำงานร่วมกับคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire ส่วนฟีเจอร์อื่นๆของตัวรถนั้นจะประกอบไปด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ monoshock และ Pro-Link นะครับ ดิสเบรกหน้าคู่ ปั๊มเบรกแบบสี่ลูกสูบของ Nissin ระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาด ยี่สิบสอง ลิตร ช่องชาร์จ ยู เอส บี ระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน กุญแจรีโมท smart key ควบคุมการเปิดสวิตช์การทำงานของตัวรถ ปลดล็อกและก็เปิดเบาะนั่ง ปกติแล้วนะครับ โครงสร้างของราคาในประเทศไทยเรานั้น จะมีสัดส่วนที่ถูกกว่าทางยุโรปไปนิดหนึ่ง ดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าราคาของ New Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ ในบ้านเรา อาจจะอยู่ที่ สามแสน ปลายๆ อย่างเช่น สามแสนเก้าหมื่น ถึง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งก็นับว่ามันน่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียว สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส